สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับ มาลงทะเบียนนะครับ แจ้งปลูกนะครับของเกษตรนะครับ สมุดเล่มเขียวนะครับ ผ่านแอป farmbook นะครับ ปกติแอป farmbook เนี่ยนะครับ จะใช้ได้บนสมาร์ทโฟนเท่านั้นนะครับ จะไม่สามารถใช้บนคอมพิวเตอร์ พี ซี ได้ แต่วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาใช้บนคอมพิวเตอร์ พี ซี นะครับ โดยเราต้องทำการจำลอง นะครับ คอมพิวเตอร์ พี ซี ของเราให้เป็น สมาร์ทโฟนก่อน โดยเราต้องลงโปรแกรมช่วยคือโปรแกรมตัวนี้นะครับ Mumu Player นะครับ เราก็จะทำการลง install นะครับในคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ เมื่อลงเสร็จแล้วนะครับ ไอคอนการเข้าโปรแกรมจะอยู่หน้าจอเราก็จะคลิกเข้ามาดูนะครับ ว่าโปรแกรมหน้าตาจะเป็นยังไง นะครับ เมื่อลงใหม่ๆนะครับ มันจะไม่มี farmbook เลยทันทีนะครับ เราก็ต้องล็อกอินเหมือนโทรศัพท์ก่อนเข้าไปก็คือตรงเนี้ย System นะครับแอปพลิเคชันนะครับ เราก็เข้าไปที่ Play Store นะครับ ก็ไปค้นหานะครับโปรแกรม นะครับที่เราต้องการนะครับ เนี่ยก็จะเจอ farmbook สมุดทะเบียนเกษตรกรนะครับ เราก็จะทำการ install นะครับ ตรงนี้จะเป็น install อันนี้คือผมลงเสร็จแล้วมันก็เลยจะเป็น Open นะครับ เมื่อลงเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นมาหน้าจอนะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับ เปิดมานะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ รหัสทะเบียนเกษตรนะครับ เราจะเอามาจากไหนนะครับ ก็เอามาจากสมุดเล่มเขียว สมุดเกษตรกรของเรานะครับ มันจะเป็นรูปร่างนะครับ แบบนี้นะครับ สมุดเกษตร นะครับ ที่ที่เรามีนะครับ เปิดเข้ามาก็จะเป็นข้างในนะครับ รหัสทะเบียนเกษตรจะอยู่ตรงนี้นะครับ username และ password นะครับ จะเป็นรหัสทะเบียนเกษตรนะครับ แล้วก็เอาข้อมูลตรงนี้ไปใส่ในแอปได้เลยนะครับ ซึ่งนะครับ ก็มากรอกตรงนี้นะครับ เดี๋ยวนะครับ เราจะเอาข้อมูลนะจะจริงนะครับ ของเกษตรกรนะครับ ที่ต้องการลงทะเบียนมากรอกนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตหยุดหน้าจอไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเจอกันหลังจากล็อกอินเสร็จนะครับ โอเคครับ เมื่อเราใส่ข้อมูลนะครับ username และ password แล้วนะครับล็อกอินนะครับ มันก็จะขึ้นมาหน้าจอนี้นะครับ เราก็จะมาทำการนะครับ แจ้งปลูกนะครับ หรือมาดูติดตามผลก่อนก็ได้นะครับ ของปีที่แล้วนะครับ ผลการปรับปรุงนะครับ ปีที่แล้วแจ้งมานะครับ มี มีโฉนดอยู่สองแปลงนะครับ ก็จะเป็นยางพารากับกับข้าวนะครับ ซึ่งนะครับเราจะลง ทะเบียนนะครับ ข้าวนะครับ เพราะปีที่แล้วนะครับ ปีหกเจ็ดนะครับ ข้อมูลปีล่าสุดนะครับ ตรงนี้นะครับ รัฐบาลจะช่วยเหลือนะครับไร่นะครับค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกินสิบไร่พูดง่ายๆคือใครมี สมมุตินะครับแปลงเนี้ยนะครับมีสิบสามไร่ก็จะได้ช่วยค่าค่าช่วยเหลือคือ หนึ่งหมื่น บาทส่วนใครที่มีเจ็ดไร่ก็จะได้ เจ็ดพัน อย่างเงี้ยครับคือพูดง่ายๆคือไร่ละ หนึ่งพัน แต่ไม่เกินสิบไร่นะครับ เราก็จะย้อนกลับไปนะครับมาดูที่แจ้งปลูกนะครับ แจ้งปลูกนะครับมันก็จะดึงข้อมูลของปีหกเจ็ดมาให้ล่าสุดเลยนะครับ เราก็จะทำการกดลูกศรตรงนี้นะครับเพื่อเป็นการเข้าสู่การแจ้งปลูก ก็จะเป็นข้าวเหนียวนะครับ ที่ตามเอกสารสิทธิ์สิบสามไร่นะครับพื้นที่เพาะปลูกสิบสามไร่นะครับข้อมูลเดิมนะครับเราก็จะดึงมาเลยนะครับ <coughs> วันนะครับเราก็ลงวันที่ปลูกนะครับ ข้อมูลจริงนะครับ ห้าพฤษภาคมหกแปดนะครับวันนี้วันที่บันทึกคลิปคือวันที่ยี่สิบหกมิถุนายนนะครับต้อง ต้องรอหลังจากปลูกนะครับผ่านไปประมาณสิบห้าวันนะครับ แล้วก็ข้าวที่เราปลูกนะครับต้องเขียวนะครับมีรูปถ่ายยืนยันนะครับโดยรูปถ่าย นะครับก็ต้องมีพิกัด จี พี เอส นะครับ เป็นยืนยันเป็นหลักฐานนะครับ มีระบุตำแหน่งมีวันเวลาที่ถ่ายซึ่งส่วนใหญ่รูปที่ใช้ถ่ายนะครับก็จะใช้แอปลิงนะครับ เพื่อใช้ถ่ายนะครับแล้วก็ลงข้อมูลวันปลูกและวันที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยวผลผลิต ให้ครบถ้วนนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ <coughs> สิบสาม ไร่นะครับ โดยเฉลี่ยแล้วนะครับ ผลผลิตของนาข้าวนะครับ หนึ่งไร่นะครับ จะได้ประมาณสี่ร้อยกิโลนะครับสิบสามไร่นะครับก็ประมาณ ห้าพันสองร้อย กิโลแล้วก็กรอกข้อมูล ตรงนี้ไปแล้วครับแล้วก็กดคำว่าบันทึกการแจ้งปลูก ข้อความเตือนนะครับจากระบบก็จะบอกว่าขอรับรองว่าข้อมูลนะครับดังกล่าวนะครับเป็นจริงนะครับถ้าหากเป็นเท็จนะครับเราจะได้รับโทษตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งสามเจ็ดและสองหกเจ็ดแต่ในเมื่อเรานะครับปลูกจริงนะครับก็ยืนยันได้เลยนะครับ ระบบก็จะ เราก็ต้องแจ้งปลูกเพิ่มนะครับเราจะกลับคืนมาหน้าเดิมแต่จำได้ไหมครับอันนี้เราลงไปแล้วเป็นนาข้าว เจ็ดไร่นี้เป็นสวนยางเราต้องลงไว้ทุกปีนะครับไม่งั้นข้อมูลจะหายจากระบบเราก็ต้องยืนยัน confirm ลงไว้เหมือนกัน แต่ยางพาราไม่ต้องแนบรูปก็ได้นะครับข้อมูลทุกอย่างเขาดึงมาให้หมดแล้ว ผลผลิตที่คาดว่าจะได้รับนะครับยางพาราก็ประมาณหนึ่งไร่ก็จะได้ประมาณสองร้อยกิโลนะครับอันนี้ก็จะประมาณลงไป หนึ่งพันสี่ร้อย กิโลแล้วก็กด บันทึกการแจ้งปลูกนะครับยืนยันเหมือนเดิม กลับไปหน้าแรกนะครับ เรามาเช็คว่าเราทำการแจ้งปลูกสำเร็จหรือยังนะครับจำได้ไหมครับ ข้อมูลเดิมนะครับ กลับมาตรงนี้ลูกศรนะครับเห็นไหมถ้าเราแจ้งปลูกไว้นะครับ มันก็จะขึ้นบอกแล้วว่าเราแจ้งไปแล้วนะครับ จะไม่มีลูกศรตรงนี้นะครับ ลูกศรตรงนี้จะหายไป นั่นหมายความว่าเราแจ้งไปแล้วนะครับ แล้วก็กลับไปได้เลยนะครับ กลับมาที่ภาพถ่ายแปลงนะครับ เราจะแนบรูปภาพถ่ายนะครับเฉพาะข้าวนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ข้าวเหนียวนะครับ ยางพาราไม่ต้องแนบนะครับ เราก็มากดรูปกล้องตรงนี้นะครับ แล้วก็ เลือกภาพถ่ายแปลงนะครับ จากแกลเลอรี่นะครับ อันนี้เวอร์ชัน พี ซี จะขึ้นมาหน้านี้ก่อนนะครับ ให้เรากด Escape นะครับ ออกไปนะครับ หลังจากนั้นระบบจะดึง pop up มาเหมือนสมาร์ทโฟนเลยนะครับ เนี่ย ทีนี้ค่อยกดตรงนี้นะครับ กดเลือกภาพถ่าย มันก็จะเข้ามาที่คลังตรงนี้นะครับ เราก็เลือกแกลเลอรี่นะครับ ตามข้อมูลที่เราลงรูป เราโหลดรูปจากโทรศัพท์มือถือที่เราไปถ่าย นาข้าวมาแล้วนะครับ เราก็โหลดลง คอมพิวเตอร์นะครับ เรียบร้อย แล้วก็กดแกลเลอรี่ แล้วก็ค้นหารูปนะครับ เจ้าของแปลงเมื่อสักครู่นี่คือคนนี้นะครับ เราก็เลือกนะครับ เนี่ย มันก็จะบอกกรุณากดส่งภาพแล้วก็ปิดนะครับ แล้วก็มากดตรงนี้คำว่าส่งภาพนะครับ มันจะ จำลองมาคล้ายๆบนสมาร์ทโฟนเลยนะครับ ก็เหมือนกัน แล้วก็จะโหลด นะครับ โหลดรูปอะไร เต็มแล้ว ถือว่าเรียบร้อย แล้วก็มาปิดเครื่องหมายตรงนี้ออกไปนะครับ เห็นไหมครับ รูปก็จะเข้ามาอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นขั้นตอนการแจ้งลงทะเบียนผ่านแอป farmbook เรียบร้อยนะครับ กรณีที่ เนื้อที่เราเท่าเดิมนะครับ ที่แปลงเดิมนะครับ ปลูกข้าวชนิดเดิมไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วก็ลงได้เลย แล้วก็แอปรูปนะครับ ที่ถ่ายรูปก็คือแอปลิงนะครับ เปิด จี พี เอส นะครับ มันจะมีวันเวลาสถานที่ค่าพิกัด เอ็กซ์ วาย นะครับ เข้ามาให้ด้วยเลยนะครับ ในการ เนี่ยนะครับ ถ่ายนะครับ ถ่ายที่ไหนวันไหนนะครับ มันก็จะบอกหมด อันนี้ ระบบนะครับ ก็จะส่งไปที่กระทรวงเกษตร หลังจากนั้นนะครับ เจ้าหน้าที่นะครับเกษตรนะครับ ประจำอำเภอนะครับ ก็จะปริ้นนะครับ ข้อมูลออกมานะครับ ให้ผู้ใหญ่บ้านนะครับ เพื่อทำการประชาคม ให้ผู้ใหญ่บ้านหรือผู้นำชุมชนนะครับ รับรองข้อมูลว่าสิ่งที่เราลงทะเบียนไปนะครับ จริงไหมนะครับ สิบสาม ไร่ปลูก สิบสาม ไร่จริงไหม บางคนอาจจะ สิบสาม ไร่แต่ปลูกจริงๆนะครับ แค่เจ็ดไร่อย่างเงี้ย อีกครึ่งนึงไปปลูกพืชชนิดอื่นอย่างนี้ก็ลงจะลงนาทั้งหมดไม่ได้นะครับ เพราะว่านามีค่าเก็บเกี่ยวให้ เราจะลงเอาแต่นาอย่างเงี้ยไม่ได้ ถ้าเราครึ่งนึงเราปลูกยางพาราเราก็ต้องแจ้งว่าเป็นยางพาราตามจริง นะครับ ไม่งั้นก็จะผิดกฎหมายนะครับ มีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาตามที่แจ้งนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ เราก็ log out นะครับ ออกจากระบบนะครับได้เลยนะครับ เหมือนใช้บนสมาร์ทโฟนเลยแต่ นะครับ การใช้นะครับแอปพลิเคชัน farmbook นะครับบน พี ซี นะครับ หรือคอมพิวเตอร์นะครับ จะมีความสะดวกรวดเร็วกว่านะครับ ในการแอป นะครับ ในการทำงานนะครับ มันจะคล่องแคล่วนะครับ เพราะว่าหน้าจอใหญ่ใช้เมาส์ใช้คีย์บอร์ดได้นะครับ ก็จะสะดวกกว่าสมาร์ทโฟนนะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งเทคนิคนะครับสำหรับคนที่อยากจะใช้นะครับแอป เรียกว่าแอป farmbook นะครับ บนคอมพิวเตอร์นะครับ ก็ใช้ระบบจำลองเหมือนที่ผมบอกก็คือนะครับ ลงนะครับ ลงโปรแกรมจำลองนะครับ เรียกว่าเนี่ยครับ MuMu Player นะครับ สิบสอง นะครับ ลงมามันก็จะ <coughs> จำลองนะครับ ให้คอมเราเป็นสมาร์ทโฟน เราก็ใช้งานได้เลย หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ กับเกษตรกรทุกท่านที่ต้องการนะครับ ลงทะเบียนนะครับ farmbook นะครับ แล้วก็ใช้งานบน พี ซี ด้วยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทาง ก็คลิปนี้ก็ขอสวัสดีไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ